วันนี้มีเทคนิคไอเดียอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แอดมินมักจะใช้อยู่เป็นประจำเลยค่ะ ก็คือการที่เราจะทำยังไงก็ได้ให้แซนด์วิชกล่องนั้นเนี่ยสะดุดตาลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ ต้องเดินเข้ามาถามค่ะว่าอันนี้ไส้อะไรอร่อยไหมเนี่ยค่ะ เป็นจุดสำคัญเลยนะคะ แล้วเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้โดดเด่นสะดุดตาลูกค้าได้นั่นก็คือสีสันค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะใช้ไส้ถึงห้าไส้ในกล่องเดียวเลยนะคะ ก็คือจะใช้ตัวไข่ดาว ผักโขม แล้วก็ไก่ค่ะ ไก่เราก็จะเป็นทอดนะคะ แล้วก็มายีให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตามต่อด้วยปูอัด แล้วก็บาโลน่าค่ะ แค่นี้เองค่ะ ห้าอย่าง แต่เราสามารถที่จะทำมาลงตัวอยู่ในกล่องเดียวกัน ให้มีสีสันที่ชวนมอง และที่สำคัญนะคะ คือถ้าทานเนี่ยแบบชิ้นมันจะใหญ่มากนะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วถ้าคนทานเนี่ยก็อาจจะต้องแบบ ค่อยๆทานนะคะ แต่ถ้าสามารถที่จะกัดรวมกันได้ทั้งหมดเลยนะคะ ในคำเดียวเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือแบบก็เหมือนกับเบอร์เกอร์ค่ะ ชิ้นมันจะใหญ่ แต่ยังไงก็ทานได้ ทีนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าจะทานลักษณะไหน แต่บอกได้เลยว่ามันอร่อยทั้งชิ้นละค่ะ ยิ่งถ้ากัดรวมกันเข้าไปในคำเดียวก็ยิ่งนัวมากเลยค่ะ เพราะว่าห้าไส้อยู่ในคำเดียว ถ้ายังไงใครลองทำลองดูเลยนะคะทีนี้เราจะมาเริ่มต้นจากการจัดการพวกไส้ก่อนค่ะ ก็นำไปทอดให้มันมีความเกรียมความหอม คือตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ ตัวไส้เนี่ย ถ้าเผื่อว่าไส้เนี่ยมันมีความหอมเนี่ย เวลาทานแซนด์วิชนอกจากได้ความอร่อยแล้วมันจะมีความหอมมาเตะจมูก ทำให้แซนด์วิชกล่องนั้นเนี่ยมันติดตาติดใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ทีนี้ไอตัวที่เราจะทาครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวพริกเผาค่ะ วันนี้ใช้เป็นพริกเผาของอร่อยดี คือรสชาติก็จัดจ้านแล้วก็เข้มข้นมากเลยนะคะ วันนี้เราจะไม่ใช้เนยทาเลยนะคะ เพราะว่าไส้ที่เราทำวันนี้เรียกว่าเข้มข้นทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเนยไม่ต้องเลยค่ะ ก็ทาตัวพริกเผานะคะ ไม่ต้องหนามากบางๆ แล้วเราก็เอาตัวผักโขมเนี่ยวางลงไปนะคะ ขณะเดียวกันเราก็ใส่ผักก็ตามชอบนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะทีนี้เราก็มาวางไข่ ไข่ก็ คือถ้าเกิดไข่เนี่ยเยิ้มมันก็เวลาเยิ้มแล้วเวลาหั่นอะไรมันก็จะดูเลอะเทอะไปหมดนะคะ แต่ก็มีคนชอบนะคะ ในลักษณะไข่เยิ้มเนี่ยก็ลองแล้วแต่นะคะ ทีนี้เราก็วางตัวบาโลน่าให้ซ้อนๆกันเข้าไป แล้วเราก็ปิดด้วยขนมปัง ทีนี้อีกด้านหนึ่งของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นมายองเนสค่ะ ไม่ใช้ตัวพริกเผานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้มเกิน แล้วเราก็วางไส้ที่เหลือสลับกับผักลงไป การที่วางแต่ละชั้นเนี่ยเราก็จะสลับด้วยมายองเนสที่เราจะบีบลงไปนะคะ ให้เขาเกาะเกาะติดกัน แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็พยายามที่จะเอามือเนี่ยประคบประคบเขาหน่อยนะคะ ให้เขาเข้าที่เข้าทาง การห่อวันนี้เราไม่ใช้กระดาษค่ะ เราใช้ใบตองอีกแล้วค่ะ เป็นอะไรที่ชอบใบตองนะคะ เพราะว่าเวลาทำแล้วมันรู้สึกว่ามันสวยแล้วก็มันดูดีอะค่ะ ทีนี้การทำให้ใบตองนิ่มเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ก็นำไป อังกับไฟค่ะ อังแบบผ่านนะคะ ให้เขาพอที่จะนิ่มๆนวลๆ แล้วทีนี้ติดยังไงใช่ไหมคะ ติดเนี่ยแอดมินใช้ตัวสกอตเทปแผ่นใหญ่หน่อยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นไอตัวสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ thank you หรืออะไรเนี่ยสามารถติดได้ก็ติดได้เลยนะคะ ก็เพิ่มความสวยงามได้อีก หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ มัดด้วยเชือกกล้วยก็ได้ค่ะ ทำให้ดูแบบว่าดูเป็นของโบราณดูน่าทานขึ้นอีกนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็ตัดตัดแล้วก็จะได้เป็นสองชิ้นแบบนี้น่าทานแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบเทคนิคไอเดียดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันได้เลยค่ะ